โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตาก็วันนี้เราอยู่ในเกม The Shit of Slendrina หรือเปล่า ไอชิดข้างล่างเนี่ยมันอ่านว่างี้มันไม่รู้ หรือเชดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมันแปลว่าเด็ก เด็ก Slendrina งั้นหรือ ปะทุกคนอ๋อใช่ เราอยู่ในช่วง Horror วันศุกร์นะครับผม Easy ไปเลย ทำไมอ่ะ ทำไมต้อง easy เพราะผมเคยเล่นไม่ผ่านสักเกมเลยฮะ ผู้ที่เล่นเกมผีเลยไม่ผ่านสักเกม อ้าวตื่นมาแล้ว เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันแมงมุมนี่ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรทุกคน The door is locked ต้องหากุญแจว่ะ <laughs> เฮ้ยกุญแจจากไหน เราจะรู้ไหม เซฟก็ล็อก เราจะหาจากไหนวะเนี่ย ฮัลโหล วิ <coughs> เราต้องเปิดตู้เซฟก่อนใช่ไหม ก็ไม่ใช่ว่ะ ผมจะเจออะไรไหมหนอ อย่านะ เฮ้ยนี่มันลานโล่งเลยทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ชิ้นส่วนกุญแจ ทุกคนคงรู้ดีนะว่าเกมนี้คือเกม Slendrina ฉะนั้น Hello guys อันนี้มันคืออะไรอ่ะ แค่มุมมืดๆปะ ใช่ โว้ย <laughs> เลือดผมลดแล้ว
Ah, <laughs> oh, that's hot. That's hot.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ล็อกอีก เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ยมันตามผมไม่หยุดเลย ชิบหายแล้วทุกคน เอาไงดีวะเนี่ยอย่าตันนะทางฮัลโหล ตรงนั้นมียารู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เราสามารถวิ่งวนได้เขาเรียกว่าวิ่งจุกได้ หรือเปล่าวะ อย่าดักหน้านะฮัลโหลอย่าเข้า แล้วตรงนี้ผมจะออกไงอะ เฮ้ยทุกคนมันไม่เห็นผมอะ ตัวอะไรวะนั่น ในนี้ก็ไม่มีอะไรแฮะ อันนี้ห้องที่เรามาแล้วนี่หว่า โว้ยเชี่ยตกใจ เฮ้ยอยู่ไหนอะ ชิบหายแล้วห้องตันทุกคน เฮ้ยมาดิ เอ้ย เฮ้ยเชี่ยขนลุก เปิดได้ ล็อกอีก เอานี่มันห้องเดิมเอาชิบหายแล้วเฮ้อ เชี่ยแล้ว ทุกคนมันห้องเดิมนี่หว่า <laughs> ที่ผมเดินวนหรือนี่โว้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค น่าจะหนีพ้นแล้วล่ะมั้ง นี่มันห้องเดิมเอ้า ชิบหายแล้วทุกคนผมไม่รอดว่ะ เฮ้ยยา โอ้โห my god แล้วเต็มหลอดซะด้วยเฮ้ย เย่ นี่มันทางตันนี่หว่าทุกคน ชิบหายแล้ว ทางนี้คือ หุย โอ้โหกุญแจ ฮัลโหล guys เฮ้ยตรงนี้มันชั้น2นี่หว่า หรือตรงนี้คือทางออกวะ ไม่ใช่ว่ะทุกคน เอ้า โอ้โห รูปสุดสยอง สยองซะไม่มีเลย ทุกคนมันมีบ้านนี้มีกี่ชั้นมันเฮ้ยยา เดี๋ยวจะพึ่งนะฮะ เลือดใกล้หมดแล้วค่อยเติมเพราะว่า ตรงนั้นก็มี เขาเรียกว่าใช้ยามฉุกเฉินไงแล้ว วิ ขอเดินสำรวจบ้านก่อนนะ อย่าพึ่งนะ โอ้ยอันนี้ก็ยา อันนี้คือทางออกใช่ไหม ใช่จริงด้วยทางออก มันเกมคุ้นๆเหมือนเกมไอ้นั่นน่ะผมเคยเล่นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะ อู้ เครื่องซักผ้าที่มีเลือด พวกมึงซักอะไรวะเนี่ย
Nice.
เอ้า เฮ้ยใกล้เจอ <laughs> บ้านนี้มีกี่ อุ้ยห้องน้ำ โอ้เลือดเยอะเลย บ้านนี้เขาทำอะไรกันครับเนี่ย เลือดอยู่ทุกที่อ่ะ <laughs> สงสัยชั้นนี้อาจจะไม่มีอะไรมั้ง อันนี้มันกล่อง ไม่มีอะไร นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ห้องไอ้นี่นี่หว่า จับคนมาทรมานสิเนาะ แล้วห้องนี้มีอะไร ห้องนี้นะ ตัวอะไรวะนั่น เดี๋ยวนะเฮ้ย ตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมด ต้องการยา please โอเค <coughs> ผมคิดว่าชั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ใช่ ชั้นนี้ไม่น่าจะมีอะไรสงสัยเราต้องสำรวจชั้นล่าง อู้กุญแจ เฮ้ย อุ้ย เขามี Slender Man ด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ <laughs> เกมนี้มันมีเยอะเกินแล้ว มี Slendrina มีไอตัวไอ สี่ขานั่นใช่ไหมแล้วก็มีSlender Man ให้ตายเถอะบ้านมึงอะไรครับเนี่ย ทุกคน สงสัยผมต้องได้ กลับไป ชั้นใต้ดินอีกแล้วว่ะทุกคน <coughs> เห็นเลิกกันเอ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก ขาดอีกชิ้นเดียวอ่ะ อย่าดักหน้านะยูโน อย่านะ ชิบหายแล้วทุกคน เกมนี้มันวิ่งไม่ได้เหรอวะโอ้โหเดินเร็วแค่นี้สูงสุดแค่นี้เหรอ แย่วะ ชิบหายแล้วทางตัน โอ้โหกระตุกแล้ว แล้วไงต่อวะเนี่ย ห้องนี้มีอะไรอะ แล้วผมเปิดทำไมวะเนี่ย Hello guys เราเจอแล้วทุกคน หวัดดี วัว ไม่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  คือมันให้ผมทำอะไรประเด็น ไม่ใช่สิเราต้องหาใช่ไหม มาดิ เอาดิ เฮ้ยขนลุก <laughs> อันนี้ก็ล็อกอีก เจริญ เกือบตายป่ะทุกคน เชี่ยแล้ว เกือบตายป่ะทำไงดีเนี่ย แล้วผมเข้ามาทางนี้ทำไมวันนี้ เดินวนที่เดิมอ่ะ ชิบหายแล้ว ไอ้แล้วชั้นสองมันไปทางไหนวะ เกมนี้เดินสุ่มๆไปเดี๋ยวก็เจอฮะ ละมั้ง แล้วผมก็เดินมาที่เดิม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ทางนี้ โอ้โห ต้องการยาฮะ มียาให้ผมไหม ยา โว้ย กูเพิ่งจะเติมยาฮัลโหล เพิ่งจะเติมเลือด ไอ้เหี้ยนี่ มาบ่อยนะเราอ่ะ <laughs> ผมวนเดินวนที่เดิมอ่ะ ไอ้เหี้ย อ๋อ แสดงว่า มันชื่ออะไรนะ Slender Man ใช่ไหม Slender Man มันจะอยู่ชั้นสองคือชั้นนี้ ส่วนชั้นใต้ดิน ไอ้ตัวนั้นใช่ไหมกับ Slendrina โอเค รู้เรื่องฮะ ผมจะตายแล้วเนี่ย เป็นไง เดินแบบไมเคิลแจ็คสัน โอ้ ทางตัน อุ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้ เฮ้ย มันไม่เห็นว่ะ ห้องนี้เราเข้ามาแล้ว ห้องมันล็อกนี่แล้วไม่มีกุญแจ จะไปหากุญแจจากไหนวะเนี่ย เว้ย โอ้โห Game over <laughs> ไม่ผ่านนะ ขนาด easy นะเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผม กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่า ใช่ คอนเซ็ปต์ผมคือเล่นเกมผีไม่ผ่านสักเกมฮะ ก็ชอบกดไลค์ผม กดแชร์ กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วจะมาเจอกันนะ เกมหน้า